สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คุณพร้อมหรือยังคะ
เอ่อพร้อมสำหรับอะไรฮะ
ก็วันนี้เรานัดคุณผู้ชมไปเที่ยวกันไง นี่เต๋อลืมแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวเดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมก่อนเดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน
อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเปรี้ยวปากมาแล้ว
เปรี้ยวปากมาแล้ว
อ่ะเคลียร์เลยเที่ยวอะไรคุณเที่ยวยังไงเที่ยวได้เหรอตอนนี้
ค่ะ ไปเที่ยวได้เพราะเราจะไปเที่ยวทริปกันค่ะ วันนี้นะคะเปรี้ยวปากและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะจะชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวทริปนะคะ
ครับ ครับ
ที่จังหวัดที่เชื่อว่าหลายๆคนคิดถึงรวมทั้งเราสองคนก็คิดถึงมากๆนั่นก็คือจังหวัดภูเก็ตค่ะ
อืม อ่า โอ้เออก็เรียกว่าเป็นการเที่ยวทริปแบบเก๋ๆนะถ้าสถานการณ์ดีขึ้นมาหน่อยรับรองว่าเป็นเป้าหมายที่เราต้องแวะไปแน่นอนแต่ว่าถ้าไปเที่ยวเมื่อไหร่นะครับก็อย่าลืมว่าเราต้องเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองใส่หน้ากากด้วยเป็นการเที่ยวแบบ
ถูกต้องเลย
new normal เนาะ
เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าแบบได้ยินเสียงทะเล ได้รับแสงแดดมากเลยอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวคุณมีตั๋วด้วย
ใช่
มีตั๋วเครื่องบินด้วยปริ้นมาเองเหรอ
คุณ คุณจะมาเที่ยวที่แบบนั่งมโนไม่ได้ feel ต้องใช่ มันต้องเต็มที่ความเชื่อต้องเต็มร้อย คือภูเก็ตนะคะหลายๆคนจะนึกถึงทะเลที่สวยงามแต่ต้องบอกว่าภูเก็ตเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีวัฒนธรรมที่หลากหลายมากๆ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะที่แรกที่เราจะพาไปเที่ยวค่ะ นั่นก็คือที่เมืองเก่ากระทู้
อืม
คือเมืองนี้เนี่ยเขาจะมีชาวจีนที่เคยทำเหมืองแร่มาก่อนเพราะฉะนั้นเขาจะมีศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับ โอ้โห ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันไหมว่าเป็นร้านอะไรแล้วเดี๋ยวเราจด list ไว้
ไปค่ะ ไปเที่ยวทริปกันที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตค่ะ ไปค่ะ
คุณเดินไปทางห้องครัวบ้านผมนั่นน่ะ
เปรี้ยวปากพามาเที่ยวทริปภูเก็ตที่แรกในทูหรือเมืองเก่ากระทู้กับแลนด์มาร์คที่สายถ่ายรูปต้องห้ามพลาด สตรีทอาร์ตเมืองเก่ากระทู้บนถนนสายวัฒนธรรม ซึ่งแต่ละภาพนอกจากจะเท่และเก๋แล้วก็ยังบ่งบอกถึงวิถีชีวิตและความน่ารักของคนที่นี่อีกด้วยล่ะค่ะ แล้ววันนี้ขอไกด์สามภาพเด็ดที่ต้องมี ไม่งั้นเหมือนมาไม่ถึงกระทู้ เริ่มที่ภาพรถโพท้อง รถสองแถวโครงไม้เอกลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ตหรือจะมุมยอดฮิต ภาพสาวบาบา มุมนี้แนะนำเลยว่าถ้าได้ใส่ชุดพื้นเมืองภูเก็ตไปยืนถ่ายรูปคู่ น่ารักแน่นอนค่ะ และมาถึงมุมสุดท้าย ภาพเด็กหญิงกินบะหมี่ฮกเกี้ยน อาหารประจำท้องถิ่นภูเก็ต มุมนี้ต้องมีลงโซเชียลนะคะ เดินถ่ายรูปเพลินๆกับสตรีทอาร์ตท้องก็เริ่มร้องแล้วล่ะค่ะ มาถึงอำเภอกระทู้ก็ต้องลองร้านเด็ดประจำท้องถิ่น แต่ที่ทำให้อยากกินอยากกินซะเหลือเกินเนี่ย ก็เพราะว่าร้านนี้เขาการันตีระดับมิชลินไกด์รางวัลมิชลินเพลทถึง สาม ปีซ้อน ร้านครัวจงจิตนั่นเองค่ะ รีวิวบอกว่ามาที่นี่มีผัดฮกเกี้ยนคือ the best
สวัสดีค่ะ เดือนจากร้านครัวจงจิตนะคะ ร้านของเราเปิดมาได้ ห้า ปีกว่าแล้วค่ะ จุดเริ่มต้นก็มาจากจี้โง้ยหรือคุณแม่เป็นคนที่ชอบทำอาหาร แล้วก็เคยทำอาหารอยู่ในโรงแรมมาก่อน ด้วยพื้นเพเป็นคนกระทู้อยู่แล้ว ร้านก็เลยมาเปิดที่เมืองกระทู้ อาหารของร้านเราก็จะเป็นเมนูพื้นบ้านของชาวภูเก็ต รสชาติก็จะเป็นแบบท้องถิ่นแท้ๆ ถ้ามาที่ร้านครัวจงจิตแล้วห้ามพลาดที่จะสั่งเลยก็คือหมี่ฮกเกี้ยนค่ะ หมี่ฮกเกี้ยนเนี่ยนะคะ จุดเด่นอยู่ที่เส้น เส้นของเราจะไม่ใส่สีและแป้งเวลาผัดจะไม่เละค่ะ และอีกเมนูหนึ่งก็คือปลาทอดเครื่อง ปลาทอดเครื่องเนี่ยเครื่องแกงหรือพริกแกงของเราอ่ะทำเองทั้งหมด รับรองว่ารสชาติเผ็ดร้อนถึงใจแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ร้านของเราได้รับรางวัลมิชลินไกด์สามปีซ้อน ซึ่งรวมถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย ถ้าได้มีโอกาสมาเที่ยวอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต อยากให้ทุกคนได้มาลองทานร้านอาหารครัวจงจิตรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
โอ้โห บอกเลยครับว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยครัวจงจิตเนี่ยแหละครับจะเป็นเป้าหมายที่ผมจะต้องไปโดนแน่ๆหมี่ฮกเกี้ยนน่ากินมาก
ใช่ แต่ว่าที่อำเภอกระทู้นะคะนอกจาก
ครับ
street art แล้วก็มีของอร่อยแล้วนะคะ
ฮะ
มีอีกหนึ่งที่สำคัญค่ะ นั่นก็คือศาลเจ้ากระทู้
ครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นศาลเจ้าแรกในจังหวัดภูเก็ตเลยนะคะแล้วก็ยังเป็นที่ที่ริเริ่มประเพณีกินผักในภูเก็ตด้วย
อืม โอ้
ก็คือสามารถที่จะแวะไปไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ค่ะ
อ่ะแจกพิกัดความอร่อยเลยดีกว่า
ค่ะ
ถ้าอยากไปทานที่ร้านครัวจงจิตนะครับร้านก็อยู่ที่ถนนวิชิตสงครามอยู่ก่อนถึงศาลเจ้ากระทู้นะครับซ้ายมือนะครับแล้วก็เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มเลยแล้วก็หยุดทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของเดือน
อ่ะคุณเห็นแล้วคุณอยากทานบะหมี่ฮกเกี้ยนไหม
อุ้ยอยากมาก
เดี๋ยวจะทำให้ทานเอง
พูดจริงไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงเราจะทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบแห้งที่มันแบบให้เต๋อรู้สึกเฮ้ยเนี่ยบะหมี่ฮกเกี้ยนทดแทนกันได้
มัน feel มันไม่ใช่ปะ มัน
สนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas ร่วมเช็คอินโดยธัญพืชตราไร่ทิพย์
อุ้ยเต๋อดูดิเราสวยมากเลยอะกระโปรงพลิ้วด้วยอะ
ไหน ไม่รู้คนอื่นยังไงนะแต่ถ้าเป็นผมคือผมมักมักจะให้คนอื่นชมมากกว่าที่จะชมตัวเองและที่สำคัญคือตึกเติกอะไรข้างหลังนี่สวยสวยคุณชมแต่ตัวเองกระโปรงตัวเองอืม
คือแบบว่าเวลาที่เราดูภาพนะก็จะแบบคิดถึงย่านเก่าเมืองภูเก็ตเนาะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ถือว่าเป็น
อืม ครับ
signature คือไปก็ต้องถ่ายรูป
อืมตรงนั้นนะนอกจากตึกสไตล์ชิโนโปรตุกีสที่แบบโอ้โหสีสันสวยงามมากสิ่งที่นึกถึงอย่างหนึ่งคือย่านนั้นในของกินอร่อยเยอะมาก
ใช่
และไม่ไกลจากตรงนั้นมีร้านหนึ่งที่อร่อยมากจำได้ไหมเป็นร้านที่เราลงเครื่องตอนเช้าปุ๊บแล้วเราไปกินเลยใกล้ๆกัน
จำได้
ร้านอะไร
ร้านข้าวต้มดีบุกถนนพังงา ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ร้านนี้เจ้าของตำนานกว่า สามสิบหก ปีครับ อร่อยมาก และได้รางวัลมิชลินเพลทด้วย
อืม
มิชลินเพลทก็คือเป็นร้านอาหารคุณภาพดี ใช้วัตถุดิบสดใหม่และปรุงอย่างพิถีพิถันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านนี้ช้าหมดอดกิน
โหยอยากทานอ่ะ
อืม
เที่ยวที่ภูเก็ตกันต่อขอขยับเข้ามาในตัวเมืองกันบ้าง ร้านอาหารเช้าร้านเด็ดร้านดังขวัญใจทั้งชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยว ร้านข้าวต้มดีบุกค่ะ แถมเมนูของที่นี่นะคะยังแปลกใหม่ อย่างข้าวต้มฮ่องเต้น้ำดำไม่เคยกินที่ไหนใช่ไหมล่ะคะ มาภูเก็ตต้องมาร้านนี้ที่นี่เลยข้าวต้มดีบุกเท่านั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านข้าวต้มถนนดีบุกค่ะ ร้านของเราเปิดมาแล้ว สามสิบหก ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ร้านเราก็พัฒนามาเรื่อยๆ แล้วอาหารของเราก็เป็นอาหารพื้นเมือง โดยมีข้าวต้ม โจ๊ก หมี่สัว เต้าเชียม วุ้นเส้น แล้วก็เกาเหลา แล้วก็มีเป็นเมนูข้าวแห้ง เรามีทั้งเมนูเป็นหมู เป็นปลา ลูกค้าสามารถเลือกทานได้ หรือจะผสมกันก็ได้ ปลาเราใช้เป็นปลาเก๋า ซึ่งเป็นปลาสดแล้วก็อาหารทุกอย่างได้รับการพัฒนามาจากคำบอกเล่าของลูกค้า ปรับปรุงมาจากสิ่งที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็สิ่งที่เราทานอะไรเราก็จะเสิร์ฟอย่างนั้นให้กับลูกค้า โดยเลือกวัตถุดิบที่ดี แล้วก็ที่ร้านของเรามีน้ำซุปสองแบบ เป็นน้ำซุปใสกับน้ำซุปน้ำพะโล้ ส่วนน้ำพะโล้นี้จะเป็นจากการตุ๋นของเครื่อง กระดูกหมู ซึ่งจะมีความหอม เป็นสูตรที่คุณพ่อเป็นคนคิดค้นขึ้นมา เมนูที่อยากจะแนะนำของทางร้านนะคะก็มีเป็นเมนูข้าวต้มฮ่องเต้ ซึ่งเป็นข้าวต้มรวมหมู มีทุกอย่างของทางร้าน มีกระดูกซี่โครง หมูสับ เครื่องใน กระดูกอ่อน หางหมู แล้วก็มีไข่ มีสาหร่าย แล้วก็เป็นน้ำซุปดำ เมนูที่สองก็คือเป็นเต้าเชียม เป็นเส้นของภูเก็ต เราก็จะนำเสนอเป็นหมี่สัวเต้าเชียมปลา น้ำใส แล้วก็มีหมี่สัวแห้ง เป็นหมี่สัวของภูเก็ตเช่นกัน เราจะแนะนำเป็นหมี่สัวแห้ง สามพยัคฆ์ ก็คือจะมีกระดูกแก่ กระดูกอ่อน หางหมู แล้วก็เพิ่มรสชาติของอาหารก็คือมีไข่ มีสาหร่าย แล้วก็เสิร์ฟเป็นน้ำซุปดำ เชิญได้นะคะที่ร้านข้าวต้มถนนดีบุก ร้านข้าวต้มดีบุกยินดีต้อนรับนะคะ
ข้าวต้มฮ่องเต้ เต้าเฉียมปลาเก๋า มีสัวสามพยัคฆ์โอ้โห น่ากินหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงคุณพูดซะแบบอยากทานเลยอ่ะ
เนาะ ผมรู้สึกเหมือนมีภาพขึ้นมาเลยด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
จริงเราสองคนสัญญาเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่เราไปทานแน่นอนค่ะตอนนี้ใครทานได้ให้ทานเผื่อเราสองคนไปก่อนนะคะ
ครับ อืม อืม
ร้านข้าวต้มดีบุกนะคะเขาอยู่ที่ถนนพังงาค่ะตลาดใหญ่นะคะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเที่ยงนะคะยังไงก็สามารถที่จะไปทานกันได้ค่ะ
ครับ เนาะน่ากินทุกอย่างเลย เอ้ยคุณจอย เมื่อกี้เส้นคุณไม่มีแต่คุณต้องมีข้าวสิ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมฝากคุณทำข้าวต้มข้าวต้มอะไรที่
ข้าวหมดเต๋อที่บ้านไม่ใช่ร้านอาหารตามสั่งไม่ใช่ว่าคุณอยากทานอะไรคุณก็สั่ง
ทำไมบางวันคุณเลี้ยงข้าวผม
ก็คือวันนี้หมดคุณอยากทานอะไรคุณสั่งแอปเลย
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ มาเมืองทะเลก็ต้องกินอาหารทะเลกันสักหน่อย เที่ยวทริปภูเก็ตกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกันต่อ ปักหมุดมาที่อำเภอถลางกับร้านบางแปซีฟู้ดค่ะ ร้านอาหารรสชาติท้องถิ่นที่สำคัญการันตีรางวัลอย่างบิบกูมอง by มิชลิน ร้านอาหารอร่อยคุ้มค่าในราคาย่อมเยาถึง สอง ปีซ้อน อาหารดีวิวเด็ดอยากว้าไปตอนนี้จังเลยอ่ะ ร้านบางแปซีฟู้ดนะคะ ร้านอาหารที่ทำด้วยความรักของป้ากบ รสชาติจัดจ้านตามแบบฉบับของอาหารใต้ เน้นของทะเลสดใหม่จากชาวประมงในหมู่บ้านบางแปค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วย เมนูเด็ดต้องห้ามพลาดการันตีความอร่อยโดยมิชลิน นั่นคือยำตะไคร้ที่รวมผักสมุนไพรนานาชนิดจากสวนหลังบ้านป้ากบ คลุกเคล้าน้ำยำสูตรพิเศษ และใช้ใบชะพลูห่อกินเป็นคำๆ รับรองฟินแน่นอน ต่อด้วยเมนูหมึกผัดน้ำดำกับรางวัลการันตีบิบกูมองปี สองพันยี่สิบ เมนูท้องถิ่นหาทานยากต้องลองให้ได้สักครั้ง และอีกหนึ่งเมนูเด็ดปลากระพงฉู่ฉี่กับน้ำพริกแกงตำเองแบบสดใหม่จัดจ้านเผ็ดร้อน ตัดเผ็ดกันด้วยเมนูกุ้งซอสมะขามหน่อยค่ะ กุ้งเนื้อเด้งคลุกเคล้ากับน้ำซอสมะขามสูตรพิเศษ รับรองว่าถูกใจคนในครอบครัวแน่นอน ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่ มาเที่ยวภูเก็ตอย่าลืมแวะไปร้านบางแปซีฟู้ด บอกเลยว่าป้ากบเนี่ยเขาใส่ใจลงไปในทุกๆจาน รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
โอ้โหป้ากบใส่ใจไปทุกจานขนาดนี้นะครับ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นมาไหนรับรองว่าผมเนี่ยจะใช้ทั้งใจและร่างกายเนี่ย
โอ้โห
ไปชิมร้านป้ากบแน่นอน เพราะมีกุ้งทอดซอสมะขามด้วยของโปรดผมเลย
ค่ะ เนาะแต่ว่าตอนนี้นะคะใครที่อยู่ภูเก็ตฝากทานด้วยนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าน่าทานมากจริง
อืม
ก็ร้านนะคะบางแปซีฟู้ดค่ะอยู่ที่ซอยบางเตยนะคะอำเภอถลางเปิดตั้งแต่
ครับ
สิบโมงจนถึง สองทุ่มครึ่งค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่ชวนเราเที่ยวทริปถึงภูเก็ตอย่างเต็มอิ่มเลย ถ้ามีโอกาสสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่นะครับก็อย่าลืมนะครับเราไปเที่ยวไทยเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกัน
และทุกครั้งที่เราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทริปกันนะคะก็มีมาตรการเข้มงวดตามมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยนะคะพนักงานฉีดวัคซีนค่ะก่อนเข้าร้านเนี่ยวัดอุณหภูมิแล้วก็เว้นระยะห่างด้วยนะคะร่วมมือร่วมใจแล้วสู้ไปด้วยกันค่ะขอเป็นหนึ่งกำลังใจห่วงใยเมืองไทยก้าวไปด้วยกันเพื่อให้ไทยชนะนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
พอเห็นอาหารใต้ปุ๊บนะผมรู้สึกเปรี้ยวปากอยากกินเครื่องแกงอยากกินอาหารใต้อยากกินสตอร่อยๆอะคุณ
อยากร้อยต้องได้ร้อยนี่
คุณเอาภาษากลางดีกว่า
อ๋อเหรอ
ฮะ
เราจะสั่งอาหารใต้แบบแท้ๆเลยมาให้เต๋อได้ทานที่ร้านนี้เลยค่ะร้านข้าวแกงปักใต้เลิศรส
อืม ครับ
คิดถึงอาหารใต้ร้อยๆแบบถึงเครื่องต้องร้านข้าวแกงปักใต้เลิศรสค่ะ ร้านข้าวแกงที่ซ่อนตัวอยู่ในซอยอ่อนนุช สี่สิบสี่ เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดที่คนย่านนี้รู้จักกันดี ดูจากคิวก็เดาได้เลยว่าร้อยแรงแน่นอน ทุกเมนูนะคะเฮียบันเนี่ยปรุงด้วยตัวเองทั้งหมด รับประกันความสดและอร่อยค่ะ
ของผมเป็นข้าวแกงจังหวัดตรังเนาะอาหารเราก็หลากหลายหน่อย มีประมาณ สามสิบ กว่าเมนู ก็จะมีแกงไตปลา แกงคั่วซี่โครงหมู แกงหอยแครงใบชะพลู แกงปลาดุกใบยี่หร่า ผัดเผ็ดสตอหมูครับ พวกนี้จะเป็นเมนูที่ลูกค้าชอบสั่งนะครับข้าวแกงปักใต้นี่เป็นเดิมทีคุณยายเริ่มทำไว้นะฮะ รุ่นคุณยายรุ่นคุณแม่ ของผมนี่ก็จะเป็นรุ่นที่สามแล้ว ก็มาสืบต่อเจตนารมณ์ของครอบครัว
และเสน่ห์ของอาหารใต้สูตรเมืองตรังแท้ๆอยู่ที่อะไรคะ
รสชาติพริกแกงที่เราทำเองนะฮะเป็นสูตรของทางบ้านเรา รสชาติจะจัดจ้านเผ็ดด้วยวัตถุดิบที่สดและสะอาดด้วยครับ ก็เลยถูกใจลูกค้ากลุ่มลูกค้า เดี๋ยววันนี้จัดเมนูเด็ดให้คุณจอยคุณเต๋อส่งไปเทสตูดิโอเลยนะครับ
เชิญเลยค่ะข้าวสวยร้อนๆนะคะแล้วก็ผักสดๆเอาไว้แก้เผ็ดกับน้ำพริกค่ะ
อันนี้เป็นเอามาจากร้านอะไรครับเนี่ย
ข้าวแกงปักใต้เลิศรสค่ะ
อืม
คือต้องบอกว่าเขาแบบอร่อยแล้วก็เด็ดมากๆเลยนะคะ
โอ้ยดูดี เนาะ
ขอแนะนำเลยได้ไหมเมนูของจอยก่อนเลยนี่ค่ะก็คือผัดหมูสตอนะคะถ้าเกิดว่าคุณดูคุณสังเกตดูนะคะหมูเนี่ยเขาจะใช้แบบหมูติดมันก็สตอนี่คือชิ้นอ้วนใหญ่มากๆเลยค่ะแล้วเครื่องแกงอย่างที่เขาบอกว่าเขาทำเองเลยวันต่อวันนะคะ
ครับเอาเลย ครับ ครับ
คือเขาทำเครื่องแกงแบบหอมมากนะคะรสแบบเข้มข้นคือ
อืม
เผ็ดเค็มแล้วเขามีเปรี้ยวท้ายๆเหมือนบีบมะนาวก่อนจบอะของคุณทานอะไรอะ
ดูดีมากนี่นี่ของผมดูน่ากินมากแกงคั่วซี่โครงหมูครับคือซี่โครงหมูเนี่ยเขาจะหั่นมาแบบเป็นชิ้นพอดีคำเลยนะ
อืม
เราไปต้มจนมันแบบนุ่มจนมันเปื่อยเลยนะครับแล้วก็เขาจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำปลาแท้แล้วก็แบบเหมือนแบบเคี่ยวจนแบบเข้มข้นเลยหอมกลิ่นน้ำปลาแท้ขึ้นมาเลยจากนั้นก็จะซอยมะกรูดแล้วก็ข่าลงไปด้วย
อืม อืม ค่ะ
คือซี่โครงหมูเนี่ยนุ่มกำลังดีเลยครับแล้วรสชาติเนี่ยเข้มข้นมากหอมกลิ่นน้ำปลาแท้เลยครับเพราะที่นี่เนี่ยเขาเลือกใช้น้ำปลาแท้ที่ไม่มีผงชูรสไม่มีวัตถุกันเสียแล้วก็ใส่ใจเรื่องคุณภาพมากๆแซ่บครับ
อืม อ่ะคุณเป็นซี่โครงใช่ไหมคะ มาทางนี้บ้างค่ะเป็นเมนูโปรดเลยนะปลาดุกใบยี่หร่าค่ะ
อืม อืม
คือจะบอกว่ารสชาติเครื่องแกงเขาอีกแล้วอะอย่างที่บอกไม่ต้องพูดมากเลยคือเขาถึงเครื่องมากพอเป็นใบยี่หร่ามันจะรสชาติแบบเผ็ดร้อนอะแล้วก็แบบปลาดุกเขาอะค่ะก็คือชิ้นแบบใหญ่ๆเลยนะคะก็แบบเนื้อนุ่ม
ฮะ ฮะ อืม ถ้าอาหารใต้นะครับเราจะพลาดแกงไตปลาไปไม่ได้เด็ดขาดเขาใช้ปลานะครับไปเคี่ยวกับแบบเหมือนข่าตะไคร้เนี่ยข้ามวันเลย
ค่ะ อืม
เป็นปลาโอย่างด้วยรสชาติแบบเข้มข้นแซ่บ
อื ม
ไหลแรงโอ้
เฮ้ย
ครับแล้วก็ทางร้านเนี่ยจัดความร่อยแรงมาขนาดนี้นะครับวันนี้นะครับทางรายการของเรานะครับก็ขอมอบน้ำปลาแท้ตาเด็กสมบูรณ์หอมกลิ่นปลาทะเลถึงรสชาติอาหารไทยไว้ให้กับทางร้านเพิ่มความอร่อยนะครับ
ใครที่ชอบทานอาหารใต้รับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะ ก็สามารถไปซื้อได้ที่ร้านเลยนะคะ
นะ
ร้านอยู่ที่ซอยอ่อนนุช สี่สิบสี่ ค่ะ เขาเปิดตั้งแต่ หกโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามนะคะ แต่ว่าหยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกไปร้านก็สามารถที่จะสั่ง Delivery ได้ค่ะ
อืมหมดเร็วมากด้วย
ใช่
อืม
อืม
โหคุณจอยครับ
อืม
พอทานอาหารใต้แบบเผ็ดๆร้อยแรงร้อยแรงไปเนี่ยพอได้ทานน้ำสดชื่นดีขึ้นนะ
ใช่แล้วค่ะตั้งใจสั่งให้เลยนะคะ
เนาะ
ก็
โอ้โห
วันนี้นะคะ เปรี้ยวปากชี้เป้าของเราค่ะ
ครับ
ก็มาจากร้านอินทนิล แต่ว่าเราไม่ได้นำเมนูชากาแฟนะ แต่ว่าเราแนะนำเมนูนะคะ
อืม
อินทนิล wellnessdrinks Series ด้วยวิตามินจากธรรมชาติค่ะที่ดื่มแล้วนะคะ
ครับ อืม
อร่อยมีประโยชน์แล้วก็สดชื่นด้วย
โอ้ครับแล้วก็มีด้วยกันสี่สูตรสี่รสชาตินะครับ วี หนึ่ง คือกระท้อน
อืม
วี สอง คือกระเจี๊ยบ วีสาม
อืม
คือกระชายและวี
อืม
สี่ คือบัวหลวงครับแต่ละสูตรนะครับก็จะมีให้เลือกได้ทั้งแบบปั่นแล้วก็แบบเย็นด้วย
อืม
อ่ะมาเริ่มที่สูตรหนึ่งของผมเลยครับ กระท้อนอะโรเวล่าเย็นครับคือจะมีความสดชื่นแล้วก็จะมีรสชาติแบบเหมือนหวานๆนะครับและที่สำคัญคือสรรพคุณเยอะมากคุณจอยครับมีวิตามินซีนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็มีไฟเบอร์ช่วยระบบขับถ่ายด้วย
ค่ะ
ดีมากๆครับ
มีคอลลาเจนด้วยสาวๆชอบแน่นอน
อืม
ค่ะ
วิหน้าเด้ง
เฮ้ยเวอร์มาถึงของจอยนะคะ
มีคอลลาเจนไง
เมนูที่ฮอตฮิตที่สุดตอนนี้เลยค่ะ นั่นก็คือสูตรสามค่ะ
ฮะ
กระชายน้ำผึ้งมะนาวปั่นค่ะ
อืม
ฮิตที่สุดในโลกเลยนะคือเขาบอกว่ากระชายเนี่ยนะคะ
อืม
เขาก็จะมีคุณสมบัติในการที่จะแบบว่าลดไข้นะ
ครับ
คัดจมูกแก้ไอ แล้วก็ขับลมทำให้เราลดอาการปวดท้องด้วย
อืม อืมอ่ะผมขอกลับมาที่สูตรสองของผมนะครับกระเจี๊ยบอะโลเวล่าปั่นครับรสชาติไม่เหมือนกับกระเจี๊ยบที่เคยทานมาแน่นอนคือสดชื่นมันจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆโอ้โหอร่อยมากกระเจี๊ยบครับคุณจอยมีคุณประโยชน์เยอะแยะมากมายครับทั้งแก้ไอลดไข้ละลายเสมหะนะครับมีโฟเลตสูงแล้วก็บำรุงเลือดด้วย
อืม ค่ะ ดีมากเหมาะกับสาวๆเลย มาถึงสูตรสี่นะคะกับบัวหลวงน้ำผึ้งมะนาวเย็นค่ะ คือหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะคะ แต่บอกได้เลยค่ะว่ารสชาติดีมาก
ครับ
เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นหอมของดอกบัวนะคะ แล้วก็รสชาติแบบหวานๆเปรี้ยวๆดื่มง่ายมากแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าบัวหลวงเขามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ
อืม
เขาจะแก้ร้อนในลดไข้ลดการอักเสบในร่างกาย แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ
อืมครับก็อินทนิล Wellness Drink Series นะครับทั้งสี่สูตรเลยเลือกกันได้นะครับเป็นเครื่องดื่มวิตามินจากธรรมชาติ
ค่ะนะ
เลือกได้ครับทั้งแบบปั่นก็ได้หรือแบบเย็นก็ได้นะครับแบบปั่นก็เจ็ดสิบเก้าบาทแบบเย็นก็หกสิบเก้าบาทครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ
อืม
แต่ว่าต้องรีบสั่งนะคะ เพราะว่าสั่งได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ
อืม
ก็สามารถไปซื้อได้ที่อินทนิลทั่วประเทศนะคะ หรือว่าจะสั่งผ่านช่องทาง Delivery ก็ได้สะดวกมากค่ะ
อืมครับสี่สูตรเลือกกันเลย
ค่ะ
เอาละครับวันนี้ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะเต็มอิ่มกับการเที่ยวทริปภูเก็ตไปแล้วนะครับใครที่ดูอยู่แล้วรู้สึกคิดถึงอาหารใต้เปรี้ยวปากของเราก็ชี้เป้าร้านข้าวแกงใต้หรอยๆกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่บ้านก็สั่งอาหารใต้มากินกันได้นะครับ
ช่วงนี้นะคะดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะคะ เว้นระยะห่างสวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆค่ะ แล้วเสาร์หน้านะคะจะกลับมาส่งความอร่อยถึงหน้าบ้านกันใหม่เลยค่ะ เจ็ดโมงยี่สิบ อย่าลืมนะคะ เรื่องกินเรื่องเที่ยว มาเปรี้ยวกับเรา
มาเปรี้ยวกับเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เปรี้ยวปากเสาร์หน้า เซฟสตรีทฟู้ดในกรุง เริ่มที่เป็ดตุ๋นในตำนานต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องโบราณ ปิดท้ายกับอาหารเวียดนามฟิวชั่นอีสานแซ่บๆ รอชมได้เลย